ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่นะฮะที่จะมาสร้างเรียกได้ว่าความฮือฮาปฏิวัติการซักผ้าใหม่หมดเลยนะฮะแล้วการซักผ้าแบบใหม่นี้เขาบอกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ใช้ผงซักฟอกใช้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวประหยัดไม่ต้องใช้ผงซักฟอกนะฮะโอ้โหอะไรจะดีปานนี้อ้าวเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยนะครับกับผู้บริหารตัวแทนจำหน่ายผู้นำบริษัทโวลาร่าเข้าสู่ประเทศไทยกับนวัตกรรมมหัศจรรย์นะครับที่จะมา revolutionize หรือปฏิวัติการซักผ้าใหม่หมดเลยภายใต้ชื่อ Laundry Pure นะฮะพบกับคุณณภาพรรุ่งเรืองหรือคุณนกคุณนกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ คุณนกนี่ถ้าเกิดเป็นแฟนรายการ เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวยจะจำได้ว่าเป็นผู้ที่นำเข้าเครื่องฟอกอากาศที่แขวนคอ
ใช่
อ่านะฮะวันนี้มาอีกหนึ่งนวัตกรรมซึ่งเคยเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วแล้ววันนี้มาเป็นของจริงแล้วก็คือการซักผ้าโดยไม่ใช้ผงซักฟอก
ใช่ค่ะ
เล่าให้เราฟังนิดหนึ่งครับว่าโวลาร่าสิ่งที่คุณนำเข้ามาเนี่ยบริษัทโวลาร่าเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงและทำอะไรครับ
เริ่มจากองค์กรนาซานะคะ เขามีระบบจัดการน้ำและอากาศที่ใช้อยู่ในกระสวยอวกาศ
อืม
แล้วเขาคิดว่าเทคโนโลยีตัวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติโดยรวม
อืม
ก็เลยให้บริษัทของเรานะคะ ซึ่งเป็นบริษัท Electrolux ในอเมริกา เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว
อืม
และ Electrolux ก็คิดว่าเทคโนโลยีตัวนี้มันไม่น่าจะขายผ่านช่องทางทั่วไป
อ๋อ
น่าจะเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปได้มีส่วนร่วมกับนวัตกรรมตัวนี้นะคะ
อืม อืม
ก็เลยเปิดเป็นธุรกิจเครือข่ายขึ้นมา ชื่อว่า Volara และเปิดในอเมริกาเมื่อปี
อ๋อ
สองพันเก้า
อืม
และบริษัทก็เลือกเปิดประเทศไทยนะคะ วันที่สิบ
อืม
มิถุนายนที่ผ่านมา
อื
เป็นประเทศที่สองต่อจากอเมริกา
ม นวัตกรรมนี้มีอะไรบ้างเครื่องฟอกอากาศ
นวัตกรรม อาร์ ซี ไอ นะคะ หรือ Radiant Catalytic Ionization
อ่า อืม
มันเป็นระบบจัดการน้ำและอากาศแน่นอนมันจะต้องมีเกี่ยวกับน้ำแล้วก็อากาศ
เอ้า อืม
เกี่ยวกับระบบน้ำเนี่ย
อืม
เราจะมี Laundry Pure
อืม
และมีเครื่องกรองน้ำนะคะ
อืม
ส่วนในเรื่องของอากาศเราจะมีเครื่องฟอกอากาศ
Laundry Pure นี่คืออะไร แล้วทำไมเขาถึงซักผ้าโดยไม่ต้องใช้ผงซักฟอก
Laundry Pure เป็นการปฏิวัติการซักผ้าแบบใหม่เลยนะคะ
อืม
ซึ่งเทคโนโลยีก็คือ Radiant Catalytic Ionization
ครับ
เทคโนโลยีตัวนี้มันสามารถที่จะทำให้เมื่อน้ำผ่านเข้าเครื่อง Laundry Pure
ครับ
จะเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำเป็นโมเลกุลที่เล็กมาก สามารถเข้าไปชอนไชในใยผ้าได้ แล้วในขณะเดียวกันมันจะผลิตสารที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดคราบสกปรก แล้วก็กำจัดเชื้อโรคในใยผ้า Laundry Pure น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลนะคะเป็นเครื่องสีขาว
หนึ่งกิโลไม่หนักไม่หนักอ่า
ไม่หนักนะคะ
ครับ
เราเอาไปติดกับฝาผนัง หลังจากนั้นเนี่ยน้ำแทนที่เราจะเข้าเครื่องตรง
อ๋อ
เราให้ผ่านเข้าเครื่องนี้ก่อน แล้วเมื่อผ่านเข้าเครื่องนี้ กระบวนการทำงานก็จะเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำ แล้วเอาน้ำที่ได้จากกระบวนการ
การอ่าผ่านในเจ้า Laundry Pure เนี่ย
ของเครื่องที่ นี้ แล้วก็เข้าสู่เครื่องซักผ้า
เข้าสู่เครื่องซักผ้า แล้วตรงนี้เนี่ยมีมีสถาบันทางวิทยาศาสตร์ใดๆรองรับถึง
เทคโนโลยีตัวนี้บ้าง
เออเทคโนโลยีนี้บ้างครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ เราได้รับรองจาก Space Program Certificate ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ใน NASA อย่างที่สองก็คือเรามีงานวิจัยจากห้องแลบหลายที่ทั่วโลกนะคะ
ครับ
ที่มาวิเคราะห์กันในเรื่องของการกำจัดคราบสกปรก
อืม
แล้วก็การกำจัดเชื้อโรค
อืม
และแน่นอนค่ะ เรายังมีสื่อมวลชนในประเทศอเมริกาที่มาพิสูจน์กับเราแล้วในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อืม ครับ
ตัวนี้นะคะจะมาปฏิวัติการซักผ้าในบ้านเรา
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ย คุณฮัทใส่เสื้อผ้าสะอาด ทุกคนใส่เสื้อผ้าผ้าสะอาด
อืม อืม
แน่นอนเราต้องผ่านการซักผ้าด้วยผงซักฟอก
ถูกต้อง อ่า
หรือไม่ก็น้ำยาซักผ้าถูกไหมคะ
อ่าอ่า
ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ส่วนผสมหลักก็คืออะไรคะ สารเคมี และสารเคมีเหล่านี้นะคะ ถ้าเราล้างไม่สะอาด มีผลกระทบกับตัวเราเอง แล้วแน่นอนก็คือมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ คุณนกทำการตลาดยังไง
เราเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ สิบ มิถุนายน และเป็นการจำหน่ายเครื่องในครั้งแรกนะคะ
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยนกอยากเชิญชวนให้คนไทยนะคะ
ครับ
วันนี้เราไม่ใช่แค่ทำธุรกิจแล้วแต่เราสามารถตอบแทนบางอย่างให้กับสังคมด้วย
อืม อืม
นะคะ สิ่งแวดล้อมดีขึ้น
อืม
นะคะ ตรงนี้เนี่ยนกอยากเชิญชวนโดยการร่วมธุรกิจก็ง่ายๆนะคะเพียงแค่ใช้สินค้าเท่านั้นเอง
ครับ
เราเน้นแค่ใช้สินค้าคุณสามารถร่วมทำธุรกิจกับเราได้
โอ้
แล้ววันนี้เนี่ยเมื่อคุณเป็นตัวแทนจำหน่าย คุณสามารถทำธุรกิจได้ทั่วโลก
อืม
วอลล่าเลือกประเทศไทยเป็นฐานนะคะ
อืม
โดยปีหน้าเนี่ยเขาจะขยายไปสู่ประเทศมาเลเซีย
อืม
สิงคโปร์
อืม
ไต้หวัน
ครับ
และที่ใหญ่มากๆเลยคือประเทศจีน
โอ
ค่ะ แล้วอนาคตอันใกล้เราก็จะผลิตนวัตกรรมอื่นที่ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆในการทำความสะอาดอีกต่อไป
้ อืม ขอบคุณคุณนกมากเลยครับ คุณนภาพรรุ่งเรืองนะฮะ ตัวแทนจำหน่ายผู้นำบริษัทโวลาร่าเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ เจ้าของ Laundry Pure นะฮะ นวัตกรรมการซักผ้าโดยใช้น้ำเปล่า ไม่ต้องใช้ผงซักฟอก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ